ขอบอกราคาซื้อขายไว้ให้ตาโตนิดนึงค่ะ อัญชันอบแห้งที่ปลูกแบบอินทรีย์แบบนี้นะคะ คือเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ราคาอยู่ที่ 1 กิโลกรัมละ 300 บาทค่ะ คุณผู้ชมคะ น่าปลูกใช่ไหมคะ แล้วยิ่งถ้าเป็นอัญชันอบแห้งที่ปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ ราคากิโลกรัมละ 400-500 บาททีเดียวค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะ แอ้จะมาบอกเทคนิคในการขายแบบแบ่งขายค่ะ คือถ้าเราขาย 1 กิโลกรัมเนี่ย มันต้องใช้อัญชันสดที่เยอะมากๆ พอแห้งแล้วถึงจะได้ 1 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งถ้าเราปลูกน้อยๆแบบนี้คือเราไม่ได้มีสวนใหญ่โต ดังนั้นเราจะทยอยเก็บ แล้วก็เอามาตากแห้ง แล้วก็บรรจุเป็นหีบห่อเล็กๆ ขายปลีกเอาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆหารายได้พิเศษจากการทำดอกอัญชันอบแห้งขายกันค่ะ จะบรรจุใส่ซองที่เป็นถุงซิปแบบนี้นะคะ หรือจะบรรจุใส่กระป๋องพลาสติกใสก็ดูมีมูลค่าค่ะ น่านำเอาไปเป็นของขวัญหรือของฝากได้นะคะ ที่ในวันนี้แอ้มาแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ไปเก็บดอกอัญชันมา แล้วก็มาตากแห้ง แล้วก็บรรจุแพ็คแบบนี้วางขายที่ร้านค่ะ ปรากฏว่าพอลูกค้าเห็นนะคะ ก็ชอบใจใหญ่ คือชอบที่ตัวหีบห่อ แล้วประโยชน์ของอัญชันเขาเยอะมากจริงๆค่ะ ดังนั้นของมันขายตัวเองค่ะ คุณผู้ชมคะ แค่เราเก็บดอกอัญชันมาทำให้สะอาดนะ แล้วก็เอามาใส่แพคเกจจิ้งที่ดูดี เพียงเท่านี้ค่ะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับดอกอัญชันริมรั้วของเราได้แล้วค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ไปที่ริมรั้ว แล้วก็เลือกเก็บดอกที่บานแล้วค่ะ เวลาที่เหมาะสมในการเก็บดอกอัญชันนะคือช่วงเช้าค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงแดดอ่อนๆนะ อัญชันจะบานดี ดอกใหญ่เต็มที่นะคะ เราควรเลือกเก็บดอกที่บานแล้วนะ ถ้าเกิดว่าดอกไหนที่เราไม่ได้เก็บหลายวันเนี่ย มันก็จะแห้งคาต้นอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เพราะว่าสีมันจะไม่สวยแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือให้เก็บดอกพร้อมขั้วสีเขียวของเขามาด้วยค่ะ อย่าให้ขั้วหลุดหายไปนะคะ พอเก็บแล้วนะก็ระมัดระวังอย่าให้กลีบดอกช้ำนะคะ วันนี้เนี่ยขอไม่พูดถึงประโยชน์ของอัญชันนะคะ จริงๆแล้วมันเยอะมากๆ แต่ว่าขอเป็นคลิปที่แนะนำวิธีการทำอัญชันอบแห้ง เพื่อหารายได้เสริมละกันนะ ถ้าบ้านใครปลูกไว้แล้วนะ ก็ค่อยๆทยอยเก็บทุกวันค่ะ อัญชันเนี่ยถ้าไม่เก็บนะคะ มันจะออกฝัก ทีนี้พอออกฝักปุ๊บเนี่ยต้นจะโทรมค่ะ เขาจะเป็นไม้เลื้อยแบบล้มลุกอะนะคะ พอต้นโทรมอย่างเงี้ยเราต้องคอยตัดแต่งเพื่อให้เขาแตกใหม่ ส่วนถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้ว และมีไอเดียว่าอยากทำนะคะ ก็ใช้เวลาปลูกแค่ 2 เดือนก็ออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็จะออกดอกเต็มที่ที่อยู่ประมาณ 4 เดือนค่ะ จะให้ดอกเราทุกวัน เก็บได้ทุกวันเลยนะคะ เอาละค่ะวิธีการทำอัญชันตากแห้งก็คือ หลังจากที่เราเก็บดอกอัญชันมาแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นอัญชันปลูกเองโดยตามธรรมชาติค่ะ เราไม่ได้ใช้สารเคมี ดังนั้นนะคะ ก็เอาไปเทลงถาดได้เลย เตรียมที่จะตากได้เลยค่ะ ทีนี้วิธีการตากค่ะคุณผู้ชมคะเราจะตากแดดแค่1วันเท่านั้น วันรุ่งขึ้น เราจะเอามาตากในร่ม หมายความว่าผึ่งลมค่ะ ให้เขาแห้งสนิทเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราตากไว้หลายวันนะคะ แดดเนี่ยจะทำให้สีของดอกอัญชันซีดลง แล้วขั้วก็จะไม่เขียวไม่สวยแบบนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างของการตากแดดทิ้งเอาไว้หลายวัน แบบนี้นี่คือใช้ไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ1คือสีไม่สวย 2ถ้าเราตากไว้หลายวันเนี่ยมันจะปนเปื้อนฝุ่นละอองค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเมื่อตาก1แดดกับ1ร่ม <laughs> หมายความว่าตากแดด1วันและตากร่มอีก1วันแล้ว เราก็ได้อัญชันที่แห้งสมบูรณ์พร้อมที่จะแพ็คบรรจุถุงขายแล้วค่ะ คราวนี้มีคำแนะนำสำหรับการติดป้ายขายค่ะ ก็ควรจะมีชื่อเราแล้วก็เบอร์โทรด้วย แล้วก็ควรจะมีสรรพคุณบอกลูกค้าค่ะ ว่าอัญชันแห้งอบแห้งเนี้ยมีประโยชน์อะไรไปทำอะไรได้บ้างแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเราได้ค่ะ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่มีดอกอัญชันอยู่ริมรั้วบ้านตัวเองนะ ทยอยเก็บทุกวันได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ปลูกนะคะ
เอาเมล็ดอัญชันแช่น้ำเอาไว้1คืนค่ะ เช้ามาเอาไปปลูก รับรองเลยว่า2เดือนต่อมาจะมีดอกอัญชันให้เก็บขายอย่างแน่นอนเลยค่ะ ลืมบอกคุณผู้ชมค่ะ ในหีบห่อที่เราบรรจุอัญชันค่ะ อาจจะใส่ซิลิก้าเจล หรือว่าซองกันชื้นค่ะ ใส่ลงไปด้วยก็ดีนะคะ ตัวซิลิก้าเจลเนี่ยค่ะ จะช่วยยืดอายุของดอกอัญชันอบแห้งของเราได้ด้วยค่ะ แล้วพบกับแอ้ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ